สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะ อยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ LSM เก้าเก้า บี เค นะคะฝากเข้ามา หนึ่งพัน บาท ปรับ bet ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิด turbo auto กันก่อนนะคะ เริ่มต้นกันหน่อยสิ หนึ่งสามรอบเพิ่งคำนวณรอบเดียวนะ อ่ะ สวยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบองุ่นต่อ หนึ่งพันห้าสิบ ค่ะ สวยๆนะคะ ได้คืนขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันหกร้อย สองร้อย โอเค สวยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า ได้กำไรขึ้นมา เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้ว โอ้ยองุ่นค่ะช่องที่สอง งั้นองุ่นมานะ จะสวยมาก ใช่ค่ะ ร้อยห้า สามร้อยห้าสิบ เหลืออีกสองรอบนะคะ auto ฟิ auto spin สวย สองร้อย combo สามแล้ว สี่ต่อ สี่ free spin ล่ะ โอ้ยมีถึงห้าอ่ะสี่ free spin นะคะ หนึ่งนาทีเข้า free spin ก็โอเคนะ เหลืออีกสามรอบ จะได้บวกกันไปเท่าไหร่ เจ็ดร้อยแล้วค่ะ และสองรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ไม่คำนวณ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ โอเค เอาเทอร์โบออกนะคะ อุ้ยเรียบร้อย ไปจ้ะ ฟันสิงโตกันเลย โบนัสลงมาแล้ว ขอสวยๆหน่อย มา อย่าหลบนะจ๊ะ ดาบคู่ ฟันไปทีสามพันค่ะ mega win มันฟาดเราคืนป่ะวะเนี่ย ไม่ฟาดว่ะ ดาบอีกแล้ว ไป ฟันเข้าไป สี่พันห้าแล้วค่ะ ช็อตนี้มันฟาดเรากลับแน่ๆ เฮ้ย ไม่ฟาดเว้ย ดาบคู่ ฟันไปที โอ้โห ยังไม่หลบว่ะ เจ็ดพันห้าแล้วทุกคน เจ็ดพันห้าแล้วจ้า ฟาดเราละ ฟาดเราละ ดาบ เออหลบ ดาบอีก ฟาดไปที เก้าพันจ้า โดนอย่างเดียว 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 ดาบ หลบ อุ้ย เจโร่แล้ว เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลืออีกหนึ่งครั้งเนี่ย มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอ้ย เจโร่ โอเค ไม่เป็นไร เก้าพันเก้า สวยงามค่ะ เข้าโบนัสรอบนี้ คุ้มสุดคุ้ม เก้าพันเก้า นะคะ โอเคพอเลยนะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะคะ ได้กำไรมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ เลย วันนี้มากับทุนพันเดียวนะคะ เข้าโบนัสทีคือแบบแตกเป็นหมื่นนะทุกคน แตกเกือบหมื่นนะ ได้เข้าไปฟันสิงโต เด็ดมากสิงโตไม่ฟาดเรากลับด้วยที่สำคัญมันไม่หลบเราด้วยหลบไปแค่ทีสองทีนะคะโคตรปังนะคะเกมโรมาไปลองอยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ สนใจอยากเล่นเว็บไซต์เดียวกันก็คลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยมีรายละเอียดบอกนะคะ แล้วก็ไลน์โชว์หน้าจออยู่เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไปแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ